อะไรนะ มุกฆ่าคนกับคนตายคนใช้เยอะแล้วเหรอ อ๋อ เออเออเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้ กูอะชื่อลำ จริงๆกูเป็นคนญี่ปุ่นแท้นะ แต่พ่อกูแม่งเสือกติดอินเตอร์เลยตั้งชื่อกูว่าลำ ส่วนไอ้เฮียเนี่ย จาร์ด เฮ้ยมึงอย่าพึ่งดิ ไอ้เฮียกูแอคอยู่ไอ้สัตว์ ออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปออกไปออกไปไปตีกูเฮีย ก็นั่นแหละครับผมสองคนเป็นเพื่อนกัน แต่ถามว่าเจอมันได้ยังไงวะ ไอสัตว์ พระเอกโชเนนโดนบูลลี่ ตามบทในเนื้อเรื่องแล้วกูต้องเข้าไปช่วยเปล่าวะ แต่บางทีแม่งก็โชว์ act เองนะเว้ย เออแต่กูว่ากูเข้าไปช่วยดีกว่า เฮ้ยมึงอะไอ้เหี้ยหลบไปดิ ไปไหนก็ไปไปไอ้สัตว์ ตามบทสนทนาแล้วกูต้องพูดว่าอะไรนะ อ๋อ กูต้องทักทายมันใช่ปะ มึงชื่อจาดใช่ปะ ไอสัตว์แม่งไม่ตอบ เสือกยิงอีก เออ กูชื่อลำยินดีที่รู้จัก กู stop ไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง เอาจริงๆตอนแรกที่กูเข้าไปช่วยมันอะกูแค่เห็นมันโดนบูลลี่ กูกลัวมันเป็นเด็กเก็บกด แล้วเดี๋ยวแม่งไล่แทงทุกคนในโรงเรียนมันได้ข่าว กูกลัวเดี๋ยวกูตาย แต่เฮียนี่แม่งก็แปลกอย่างหนึ่ง บางทีกูก็สงสัย ตอนเด็กพ่อแม่งให้แดกอะไรเข้าไปวะ ถึกชิบหาย ตัวก็ใหญ่อีก จัดจัดอดีมาจัดวิ่ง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  เอ้าเฮียจัดทำไมไม่วิ่งอ่ะ สัตว์โนโดมาจากหนังคนเหล็ก ตอนเด็กพ่อไม่แดกอะไรเข้าไปวะอะดาเมนเทียมเหรอ แต่บางทีกูก็สงสัยนะ แม่งมีความคิดเป็นของตัวเองบ้างปะวะ บอกเฮียอะไรแม่งทำหมดเลย จัดจัดหลอดไฟสวยดีว่ะ จัดจัดกระจก ดูดิ จัดจัดแม่น้ำ จาร์ดตึก จาร์ดจาร์ดจาร์ดกูพูดเล่นจาร์ดจาร์ดจาร์ด ไอ้ควาย นั่นแหละครับ คือเรื่องระหว่างผมกับจาร์ด
กูอยากกินแม็ก
มึงพูดที่อะไรจาร์ดเลี้ยงไก่สั้นไอ้สัตว์พูดมันชัดๆดิ
กูบอกกูอยากกินแม็ก
เออเดี๋ยวแยกกันตรงนี้แหละเจอกันพรุ่งนี้เว้ย
เออเออ เดี๋ยวเจอกัน ข้าไปหาอะไรกินก่อน
เอาเหล้าให้กูเพิ่มหน่อยดิลัม
แต่ผมว่าพ่อจะกินเยอะเกินไปแล้วนะครับ
กูขอแค่อย่างเดียว แค่อย่างเดียว ลัมมึงยังทำไม่ได้เลย วันวันมึงเอาแต่ออกไปนอกบ้าน มึงเคยเห็นผัวกูบ้างไหมวะ
ผมขอโทษครับ